โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง50ปีโพธิกิจ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์
โอ้ยนี่ขนาดต้นไม้มันยังไม่ขึ้นนี่เราต้นไม้ครึมๆไม่เข้ามายุ่งเลยเนี่ย หาไม่เจอเลย ไหนอะ
ก้มก้มก้ม ก้ม
อ่อนน้อมถ่อมตน โอ้
นิมนต์ครับ
โอ้
พ่อนิมนต์
โอ้โหเล่นลูกกลิ้งเลยเหรอ อ๋อเล่นลูกกลิ้งเลยเหรอนวดเลย
ท่าน แนวตรงฟิตเนสฮะ แนวตรงฟิตเนส ใช่แนวตรงฟิตเนสจัดการให้หมดแล้ว
โอ้โหเครื่องออกกำลัง
ใช่
เครื่องฟิตโอ้โหแบบนี้มันต้องฟื้นไวแล้วเนี่ย
ใช่เตรียมตั้งรอแล้วอะ วันนั้นก็พอมาตั้งเสร็จก็กล่าวว่าเอาละวันนี้เอาเต็มที่แล้ว ทีนี้มีผู้รู้มาช่วยบอกว่าเดี๋ยวจัดกระดูกให้หน่อย มาจัดปึ๊กโอ้โหพอท่านนอนอักเสบอีก3 ปี
อ้าว
นอนกินยา
มันไม่หายเลยแล้วมันกลายเป็นอักเสบโอ้ยเว้ย
ก็เลย นอนนั่งนอนดูเครื่องพวกนี้นอนไปก่อน นอนดูเครื่องแล้วก็ บอกท่านแนวตรงฟิตเนสบอกมาทำให้ผมดูไป ก็เลยเนี่ยตรงนี้มันก็เลยนอน
โอ้
ก็ค่อยๆดีขึ้นพอมันดีขึ้นแล้วมันก็เวลามันมีเรื่องมันก็ชุบลงมาเองเนี่ยฮะแล้วมันก็ดีขึ้น ดีขึ้นวันละ 1% 1% มันดีช้า
เฮ้ย 1% 1% มาเลยเอาไปไล่ 1% ก็100 วัน
ใช่ นี่นอนมา51วันแล้วครับเนี่ย
โอ้อีก50 วันเอาไป 49 วันเอง
ใช่ เนี่ยว่าจะไป Happy Birthday เพราะท่านใน5 มิถุนายนเนี่ยแม่ ไม่รู้ บวชครบ20 พรรษาด้วย
อืม
ก็เลยเอ๊ะสงสัยไม่ได้ไป Happy Birthday พ่อซะละมั้ง
<laughs>
แต่รู้สึกร่างกายถ้าให้เวลามันแล้วค่อยๆฟื้นฟูมันจะดีของมันเองนะฮะ ผมได้สูตรอยู่3 อย่างนะว่าท่านใจเย็นๆกินน้อยๆแล้วนอนนิ่งๆแค่นี้อย่าโหมมาก
อ๋อเออสูตรใจเย็นๆกินน้อยๆนอนนิ่งๆ
ครับ แค่นี้พอแล้วก็มันจะฟื้นฟูมันเอง แล้วก็จะมีกะโหลกกะลามั่งมีไม้กดมั่งมีอะไรมั่งก็
อืม
พอได้ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยฮะ ก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าถ้าแพทย์ทางเลือกมาช่วยเยอะหน่อยมันก็อักเสบเพิ่ม
<laughs> โอ้ยแพทย์ทางเรื่องนี้พูดแล้วเสียหมดเลย เอ้ย
ก็ เกรงใจท่านเกรงใจเขามาเต็มใจจะมาให้เราก็แม่
กลายเป็นแพทย์ทางเลือกเป็นของเสีย
หมอดีๆทั้งนั้นนะคะ
เนี่ย เอาหัวเล็กอุตส่าห์ประงบประงมมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยเจอแพทย์ทางเลือกก็ไปตึก <laughs> นับหนึ่งใหม่เลย นี่ก็กล่าวว่าเอ๊ะถ้านอนสัก 2-3 เดือนแล้วยังนั่งปกติไม่ได้นะ ไปเอ็กซเรย์ดีกว่าว่าให้มันรู้เลยว่ามันโดนอะไรกันเนี่ย <laughs> ไปเอ็กซเรย์ MRI ไงให้มันเห็น เมื่อ5 ปีที่แล้วนั้นทรุดไป49 วัน รอบนี้51 วันแม่ แซงแล้ว โอ้แต่มันได้ใช้วิบากนะพ่อท่านเนาะ วิบากมาแต่ละตัวแต่ละตัวได้ใช้นี่สนุกเลยรอบเนี้ย
อืม
พอมันเริ่มจะดีขึ้นมาสักหน่อยอ้าวโรคกระเพาะ พอมันเริ่มโรคกระเพาะหายไปเอาบ้านหมุน พอบ้านหมุนหายเข่าทรุด
เออ
พอเข่าทรุดหายฝีที่หัวพอฝีที่หัวหายตาแพ้แสงพอตาเริ่มดีนี่ตาอักเสบเลย
เอา เอา โอ้
เนี่ยมันทยอยมาทยอยมาแต่มันดีที่มันไม่กอดคอกันมาทีเดียวไง
เออ
มันทยอยมาทีละตัวละตัวเราก็ค่อยๆผ่อนไง ก็บอกมันว่าเฮ้ยเอ็งมาเลยนะแต่ค่อยๆมาทีละตัวนะอย่า
โอ้ย ไอ้พวกนี้มันทันสมัยมันรู้จักผ่อนส่ง
ใช่ มันก็ใจจัดสรรให้เรา
มันทันสมัยปอบผ่อนส่ง พวกไม่ผ่อนส่งนี่โอ้ยไปทีกันบรมตุ้มเข้าไปทีเดียวเลยตายตายตาย หนักนี่ผ่อนส่งเยอะก็
ท่านอ่านหนังสือหมดกี่เล่มแล้ว
ชั่ว
โอ้ยอ่านไม่รู้ผมว่า ไม่รู้นะผมตอนนี้นะ ผมอ่านของเก่าของพ่อท่านได้ synchronize กว่า sync กว่าแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทิ้งนะ ผมไปอ่านคนคืออะไรเล่มเก่าๆไปอ่านอะไรนั้นนะที่หลวงพ่อพุทโธท่านส่งมารุ่นตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนู่นนะ ส่งมานะไป sync กับของเก่าของพ่อท่านมากกว่าถ้าตอนนี้นะเอาไว้ตรงนี้
ลำธารชีวิตอ่านยังคะพ่อ
ยังก็อ่านของแป้งสุแดนธรรมที่เขาโพสต์มาวันละนิดวันละนิดวันละนิด
นั่นแหละนั่นแหละลำธารชีวิต
โอ้แต่ลำธารชีวิตลึงมันเป็นธรรมะสองตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไงที่พ่อท่านอธิบายอะ
อ่าอ่า
ชัด โหยิ่งตอนหลังมานี้มันแม่พอท่านมันไปเข้าใจอันนี้ไง ขออภัยนะฮะมันเป็นธรรมะสี่ที่มันจับสองคู่อ่ะ มันมีสองคู่แรกกับ space กับ time เนี่ย อันนี้มันก็เป็นสองคู่แรกเลยอ่ะแล้วก็มันมี E กับ MC square เนี่ยนี่ก็สองคู่อีกสอง พอ space time synchronize กันแล้วเนี่ยมันก็คือสภาวะของโลก หรือจักรวาลอะไรทั้งหมดเนี่ย แล้วพอ E กับ M เนี่ย E กับ M ก็คือกายไงก็คือรูปนามเนี่ยพอมัน synchronize กันแล้วเนี่ยมันก็เป็นตัวอัตตา โลกกับอัตตาเนี่ยอยู่คู่กันเลยอะ แล้วพอเอาสี่เส้าเนี่ยมา synchronize กันอีกอะกลายเป็นกรรมสาม and time เลยอะ คือมันมีรูปพี่อ๋อยอะตอนนี้พี่อ๋อยที่อยู่เดนมาร์กไงแกทำโปรเจกต์สูตรพวกนี้ให้อุปัชฌาย์เดินดินไง <laughs> เราก็เลยดูว่าจริงๆการที่พ่อท่านอธิบายคำว่าโลกกับอัตตาเนี่ยมันเห็นภาพชัดกว่าคำว่ากามกับอัตตานะ มันรู้สึกว่ามันเห็นมิติได้ลึกกว่า แล้วสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยมันก็ต้องเคลื่อนไปตามสภาวะของ time ทั้งนั้นของกาละทั้งนั้นเลย แต่พอมันเป็นสองคู่สี่เส้าเนี่ยมัน synchronize กันแล้วมันก็ ตรงตัว ก็เลยโอ้เนี่ยธรรมะพ่อท่านมันไปไกลกว่าวิทยาศาสตร์นี่เยอะมากเลย <laughs> วิทยาศาสตร์ทุกวันนี้ก็ไป ยังทะเลาะกันเรื่องควอนตัมเรื่องโฟตอนอย่างพ่อท่านว่านะฮะ แต่ว่าของพระเจ้านี่ไปไกลหมดละ หนังสือคนคืออะไรของพ่อท่านก็เริ่มจะใช้พยัญชนะ รูปนามสลับกันไปสลับกันมานะแต่ว่าภาษามันอ่านง่ายดี <laughs> เรื่องรถเรื่องน้ำมันเรื่องพลังงานที่อยู่ในรถเรื่องคนขับเรื่องอะไร จริงๆแล้วมันสนุกนะพ่อท่านเนาะรูปนามสลับกันไปสลับกันมามันสนุกจริง
ถ้าเราเข้าใจไงถ้าคนไม่เข้าใจก็บอกไม่รู้เรื่องไว้มืดนะปวดหัว
อย่างถ้าเอาอธิบายให้หยาบแบบหยาบสุดขีดเลยเนี่ยมันเหมือนของกลางวันเงี้ยพอท่านก็ใช้ชีวิตปกติแต่พอท่านก็มีสุญญตาจิตเป็นตัวอาศัย
คนเข้าใจก็ใช้ได้
พอกลางคืนปึ้ง พอท่านก็ static สรีระแต่ ข้างในของพ่อท่านก็ dynamic รูปนามสลับกันไปสลับกันมาแต่ว่ามันอันนี้อธิบายแบบหยาบสุดขีดนะ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันสนุกตรงเนี้ยรูปสลับเป็นนามนามสลับเป็นรูป E เป็น M M เป็น E เนี่ยโอ้โหมันจริงๆ ฟังธรรมะพ่อท่านไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วพอไปย้อนนึกถึงสิ่งที่เคยเรียนมาในอดีตเนี่ยโอ้ยมันกลายเป็นของง่ายไปเลยอะพ่อท่านขอบคุณมากครับ
อ้าว
พ่อท่านขอบคุณจักรีด้วยโอ้จักรีสุดยอด บุพเพกตบุญญาตา
ยังจะอธิบายซ้ำอีก
ท่านไม่ปวดเหรอคะยืนมาเนี่ย
จัดสี่ปัญญาวุฒิ
ยื นได้
มันห่างมันคนละเรื่อง
ยืนฉันข้าวไหม
กุญแจ
วันไหนไฟดับเนี่ยโอ้โห
แดดเมืองไทยเนี่ย
ไม่รู้จะดูท่าไหนให้มันอยู่ <laughs> อยากจะโดดน้ำก็มาคิดเอ๊ะมันปีนขึ้นยังไงวะเนี่ย <laughs> แต่ดินก็มาไงท่านว่ายน้ำแล้วมันหายทุกโลกว่า เราบอกเราจะโดดแล้วจะขึ้นยังไงหาวิธีขึ้นไม่เจอ
พักเส้นเหรอครับ
ไหม
เป็นหนักแน่นเตลันผาขอบคุณมากครับ
ครับนมัสการท่านครับ
ตะรูดตะรูดในหมื่นไหม
โอ้โหมองเลียงป่าบ้าน <laughs> เดี๋ยวถนนสีโยดลงไปครับ
วันนี้มีแต่ปลาดุก
เข้าไม่ได้หรอกครับมันรถติดครับเข้าไปไม่ได้หรอกครับ รถติด
ไปที่ประตู
เดินเข้าดิ
ประตูหน้า
เดินเอาเดินเอาเดินดู
พิธีการจบแล้วเหรอ
เริ่มบ่ายโมง
ไปไหนกันนี่พวกนี้
อันนี้มันบ่ายเท่าไหร่แล้วอ่ะ ฮะ
ทำอะไรกันนี่
กลับ แล้วเหรอ บ่าย 2:12
พอดีฝนมาตกไล่ในอำเภอครับ
อ๋อ
เขาให้ม้วนเดียวจบ
เฮ้ยบ่หาไอ้หางยงเหลืองแล้วมาปลูกน้ำแหน่
เขา ก็ทำพิธีเปิดแล้วเหรอ
ครับผม
เรียบร้อย
โอ้โห
เป็นต่อยอธิบายในอำเภออยู่ปุ๋ยสดอ่ะ
โอ้
อะไรสดใช่ไหม
ฝากอะไรสด
นี่ไอ้ เหลืองประยุทธ์กับบ่มีเด้บ่เหลืองประยุทธ์มาปลูกเนี่ย รถ
ของข้าวเหนียวอยู่
รถ
เอาไว้นี่แหละ
มารับใครไม่ได้รับแขก
กลับแล้ว ฝนไล่เหรอ
เขาเปิดงานให้แล้วเหรอ
ฝนไล่ในอำเภอ
ไม่มีเลยเหลืองไม่หยุดไม่มีสักต้นเลยอ่ะ อ๋อมีต้นหนึ่ง มีต้นเดียวเองเนี่ย
พอดีนายอำเภอ
โอ้ยปลูกตะไคร้เหรอ
ตะไคร้แตกด้วยครับ
มันเหลือแค่นี้
กล่าวนิมนต์พระท่านไป ครับ
มีได้หัวได้อ้าง
ก็ค่อยๆสะสมเป็นหน่วยกิตไปเรื่อยครับ
เออจัง
เศรษฐกิจแบบพอเพียงเลยครับนะ มันสะสมไปเรื่อยๆครับสะสมเป็นหน่วยกิตจนจบ
มีมะเดื่ออวดอยู่นี่
นมัสการค่ะ
โอ้ยพวกนี้
โอ้ยพวกกองเสบียงเว้ย กองเสบียง
อุดมค่ะไม่หนูไม่เกี่ยวหนูเป็นคนงานรายวันบริการทุกระดับประทับใจค่ะ
โอ้ พวกเราเนี่ย
อันนี้บ่หวานบ่เนี่ยบ่หวานบ่
หาเล่นน้ำกิน
ไม่เดีย
เดือ
มะเดื่อ
เป็นมะเดือครับ
มาตรการครับ
สามารถทานได้ครับ
เออ
ลูกก็ทานได้ใบ
ข้างนอกสดใส
ท่านแสนดินบรรยายในส้มตำดีมากเลยค่ะ
เหรอ <laughs> พ่อท่านบรรยายต่างหาก
พ่อท่านบรรยาย
เหมือนหมาแทะกระดูกน้ำลายตัวเอง
สีมึงดูมันหวานบ่เนี่ยในมันหลุดลงมาเนี่ย
ฮะกินได้ครับกินได้ แก้วร้อนในครับเนี่ยมะเดื่อเนี่ย
เหรอ บางเดือกินกับตะกี้
เป็นทีมงานที่ทางอำเภอส่งมาช่วยงานที่สวน
โอ้ยเอาตก
อุทยานครับ
เหรออ๋อ
เหมือนกับว่า มีคนเพิ่มอีก2 คนครับ
<laughs>
ทำงานอยู่อำเภอมาทำงานอยู่ที่สวนพอดีเบาแรงไปเยอะครับ
โอ้เละเลยนะเนี่ย
แต่ว่าถ้ามาทำอยู่ตรงนี้บ่อยหุ่นจะดีนะลูกนะ
เละตุ้มเป๊ะ
เขาให้มาอยู่ปีหนึ่งเลยนะคะ
ก็ไปเรื่อยๆครับกี่ปีก็ยังไม่รู้แล้วครับ
อ๋อเหรอเขาให้มาอยู่แบบนี้เลย
ไม่ก็มาอยู่แต่ว่าเขาก็ไปทำงานอำเภอบ้างมาหาเราบ้างเชื่อมประสานให้เรา
ไปมามั่ง
โอ้
ประสานงานถ้าอะไรที่มันเป็นข้อมูลเร็วๆเขา
ย มา มีตรงมีเต้นเลยเว้ย
ก็
ไหนในอำเภอมาคุกกองอะไรอ่ะเห็นในอำเภอ
อ๋อหมอมาทำปุ๋ยครับนายอำเภอมาทำปุ๋ยแล้ว
น่า อำเภอมาทำ
นายอำเภอนี่เป็นคนอำเภอสุรินทร์ครับ
โอ้โห
ครับเป็นคนสุรินทร์เดียวแล้วคนลูกชาวนานี่แหละมันติดดิน ติดดินมาก
เออ
คือถ้าเราสามารถปลูกแฝกได้ดินมันเกิดการอยู่ตัวเสร็จแล้วน้ำมันก็จะ น้ำกับดินมันเกิดความ
มองเนี่ย top view โห สวยนะ
ครับ
เขาถ่าย top view ให้ดู เออ
มันหมื่น
ต่อ
แล้วค่ะอาเจนถ่ายไปแล้ว
เราให้โด
แต่บางที
รนมาบินให้ดูดีกว่า
เจมถ่ายไปแล้ว
ผมว่าอีกไม่นานครับเดี๋ยวอีกไม่นานคงจะไม่ถึงปีหรอกไม่ถึงปีหรอก นะครับเดี๋ยวอีกไม่นานคงจะไม่ถึงปีหรอกไม่ถึงปีหรอก คน ครับก็จะเห็นมองเห็นหน้าแลหลังครับ
เห็นหน้าเห็นหลัง
ครับ
โอ้โหติดป้ายแล้วมันทันไรเลย
ครับ
โอ้ เว้ยป้ายขึ้นแล้ว ยังไม่ทันไรเลย
ครับ
โอ้โห
เป็นของกระทรวงมหาดไทยครับ
ป้ายขึ้นเลย
ใช่ครับนโยบายน่า
ตรงนี้ 10 ไร่ครับ โครงการหรือเป็นนโยบายที่ผมจะ
ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพ
ครับ
เก่งมือตาดีเลย อ่านออกโอ้ยอ่านออก
ครัวต้นแบบชื่อข้าดินสีเชียงฉา
อุดมครับท่าน
เอาดม
เขาแต่ว่าชื่อจริงๆผมชื่ออุดม
โอ้ราชธานีอโศก
อาจารย์ว่าโครงการนี้ใช้งบประมาณน้อยนะคะ
ห้าง อ๋อ
ก็
140,000
140,000แล้วก็เป็นอีกค่าวัสดุอีก20,000แต่ว่าค่าวัสดุที่เขาให้มา20,000ครับก็เป็น124,000ครับผมครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมที่ยิงคุ้มเรื่องหรือวัตถุผมไม่ค่อยไปสนใจแต่ผมสนใจว่าถ้า ส่วนราชการเขามาเข้ามาหาเรานี่เรา
อันนี้แหละ
เขาได้อะไรจากเรา
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้
ครับตรงนี้มันเป็นโจทย์ที่ผมจะต้องตอบ
ตรงนี้เราได้ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้เต็มเต็มตรงนี้เต็มเต็ม
พอไปได้ครับ นิดนึง
ครับ
เต็มเต็ม
ระวังหมื่นเนี่ย
มันแฉะมันแฉะ
มันหมื่น
มันหมื่นครับครับ
มันเลอะมันเลอะ
บางที วันนี้ต้องวางแผนเอาไว้2 แผน3 แผนเลยครับบอกว่าถ้าฝนตกแผน1แผน2เป็นยังไงก็
โอ้ถ้าฝนตกร้อนอยู่ไม่ได้ถ้าฝนไม่ตกร้อนอยู่ไม่ได้เลยนะครับพ่อ
โอ้ยไปไม่ได้เลยโน่น โน่นไปไม่ได้เลย
หมื่นหมดครับหมื่นหมด
ลื่นครับลื่น
แฝกเป็นหัวใจครับคนคิดว่าเป็น มะละกอหรือกล้วยเป็นหัวใจของโคกนาไม่ใช่ครับแฝก
ปลูกแฝกแล้วจะเอาไปทำอะไร
มันช่วยดิน
แฝกนี่มัน
ช่วยดิน
ช่วยยึดครับช่วยยึดดินครับช่วยปรับโครงสร้างของดินให้
อะไรก็ได้แต่ดินน่ะ
แน่น หลังจากที่ดินมันแน่นอยู่ตัวเสร็จแล้วเราก็ขยายปลูกอย่างอื่นครับ
แล้วมันไม่ได้ต้นไม้อ่ะ
เขาทำเหมือนทำโครงสร้าง
ครับถูกต้องคือเป็นการปรับโครงสร้างก่อนครับ ปรับโครงสร้างของดิน
ดินดี
เอา
เป็น
หานกด้วยดักนก
ปุ๋ยส่วนหนึ่งนี่ก็คือว่าเป็นปุ๋ยที่ท่านขับบุญได้บริจาคมาครับ
โอ้มีบันไดด้วย โอ้เข้าท่าเข้าท่า
อาจารย์นี่มันอันนี้บอกกัน
อันไหนโอ้อันนั้นเขาเรียกว่าต้นรังครับรังนี่แหละรัง
ต้นห้างต้นห้าง
ตอนเนี้ยผมมีก้าลังเนี่ยประมาณที่หาร้อยอ่ะ
นั่นแหละนี่รังครับเนี่ยรังภาษาบ้านเราอื่นหั่ง
ตอนเนี้ย
รัง
ผมมีก้าหลายครับผม
ห้าง
นั่น
อยากได้ผมก็สามารถสนับสนุนได้อีก
นั่นแหละรังเราก็ปลูกผสมผสานไปเรื่อยๆรังบ้างแดงบ้างติงบ้าง
อยาก
อะไรเราเอามาให้กินแล้วก็เต็มหม้อกลับคืนไปทำไม ทำไมเต็มหม้อกลับคืนไว้ล่ะ
อากาศมันไม่มีใครกินน้ำหวานเลยค่ะแต่วันที่คุยกันเนี่ยคือแบบร้อนมาก
โอ้ย
วันนี้ไม่มีน้ำแข็งก็ไม่หมดค่ะน้ำแข็งหมดแค่ครึ่งกระสอบ
โอ้ ดูดิ โอ้ยแสดงว่าของบ่แซ่บเลย ผมมีไปกิน ของ แสดงว่าของบ่แซ่บอ่ะ
ก้อย บอกหลวงพ่อหน่อยหลวงพ่อบอกหลวง
ของบ่แซ่บ
ไม่แซ่บอ่ะถึงได้ขน
ของบ่แซ่บแล้วขนกลับ
นี่บอกว่าไม่กินมันกินทำเยอะจัดนะ
วันนี้หนู ทีแรกบอกพี่ติ๊กบอกไม่ค่อยหิว ยังไม่กินแต่มาชิมแล้วหนู กินไป3 เที่ยว หนูกินไป3 เที่ยวเลย มาทำงานที่นี่ไม่ต้อง ยังไม่อดสักวันเลยค่ะ
โอ้ย
ถ้าบอกว่าหิวก็จะมีคนเอากับข้าวมาส่ง
นี่
ไอเขาเป็นเจ้าหน้าที่ในโครงการนี้เป็นครูกอว่างั้น พออยู่ไปอยู่มาก็เลยพ่อค่าดินเป็นครูกอแล้วหนูจะเป็นครูคอว่างั้น เจ้าหน้าที่พัฒนาการ
เขาชื่อก้อยทั้งสองคนค่ะแล้วก็จะให้ผันหินแก้วชื่อก้อยอีกคนหนึ่งค่ะ
เพราะว่าคนเดียวกัน
ใช่ แมนแมนแมน
ผู้หนึ่งซื้อลาบตีซื้อก้อยล่ะ
อันนี้นิ้วก้อยอันนี้นิ้วโป้ค่ะ
ผู้หนึ่งก็ซื้อลาบผู้หนึ่งก็เขาซื้อก้อยกันหลายคนก็ซื้อลาบเนี่ย
มันจะมืดปลึดเลยดิ โอ้ยรถใหม่วันนี้รถใหม่เพื่อนแน่นอนเลยรถใหม่วันนี้
ขนาดพวกเราในใจยังไม่ถึงเลยก็ต้องพันสุขเนี่ย
สาธุ
ขนาดพวกเราใจไม่เคยถึงเลยแปลกดีนะ โอ้ยบ่เปิดไฟ
ยังบ่เปิดกุญแจก็ยังบ่
กุญแจก็ยังบ่เปิด
<laughs>